สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันในวันนี้นะคะ ครูขอตรวจการบ้านก่อนนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ครูสอนนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งในเรื่องท่านาฏยศัพท์ ท่าที่ครูสอนนะคะก็คือท่าจีบคำถามของครูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือ ท่าจีบที่ครูสอนนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งไปนั้น มันคือท่าจีบอะไรกับจีบอะไรมีด้วยกันสองท่านะคะ ก็จะเป็นสองคำตอบด้วยกัน ตอนนี้นะคะครูขอให้นักเรียนเนี่ยเปิดสมุดที่คุณครูได้ให้นักเรียนจดลงสมุดหรือถ้านักเรียนจดจำได้ก็เตรียมเฉลยกันเลยนะคะ ท่านาฏยศัพท์ท่าแรกที่ครูสอนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นท่าจีบ จีบที่ครูสอนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือท่าจีบหงาย จีบหงาย จีบหงายคือการหงายมือนะคะ และท่าจีบคว่ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นครูนุ่นขอเฉลยนะคะ ท่าที่ครูนุ่นสอนไปแล้วคือท่าจีบหงาย และจีบคว่ำ สำหรับนักเรียนที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะครูนุ่นขอตบมือให้เลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะครูขอทบทวนท่าจีบสักนิดนึงเพราะวันนี้เนื้อหาของเราจะเป็นท่านาฏยศัพท์ที่ไม่ใช่ท่าจีบแล้วนะคะ ครูขอทบทวนท่าจีบนะคะอ่ะนักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นเลยนะคะจะได้รู้ว่านักเรียนสามารถทำได้หรือเปล่า การจีบคือ การที่นักเรียนใช้นิ้วโป้ง หรือนิ้วหัวแม่มือนะคะนิ้วหัวแม่มือ ไปจรดกับข้อแรกของนิ้วชี้ แบบนี้ แล้วกลายนิ้วกลางนางก้อยออกไป การจีบการจีบที่สวยงามที่จะมี ถือว่าเป็นลีลาในการจีบนะคะคือการที่นักเรียนเนี่ยหักข้อมือเข้าหาลำตัว เช่นถ้าจีบหงาย ก็จะหักข้อมือเนี่ยเข้าหาลำตัวหักได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องหักได้สุดเหมือนคุณนุ่นก็ได้อันนี้คือท่าจีบหงาย ต่อมา ท่าจีบคว่ำก็คือการคว่ำมือ สำหรับนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งนะคะทราบกันแล้วใช่ไหมคะนาฏยศัพท์ท่าแรกที่เราเรียนกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือท่าจีบหงาย และจีบคว่ำค่ะ โอเคค่ะนักเรียนก็ทราบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนุ่นก็จะสอนท่านาฏยศัพท์เหมือนกันแต่วันนี้คือท่า ตั้งวง ครูนุ่นจะมาสอนท่านาฏยศัพท์ ชื่อว่าท่า ตั้งวง การตั้งวงนะคะมีส่วนสำคัญในการรำมากเลย เพราะเวลาเรารำเนี่ยนะคะ เราจะใช้ท่านี้ เรียกว่าทุกลำก็จะใช้ท่านี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเป็นเบสิกพื้นฐานที่นักเรียนทุกคนต้องรู้จักกัน เรามาลองเรามาลองทำกันเลยดีกว่านะคะ ท่าตั้งวงคือการที่นักเรียนนะคะ ใช้นิ้วชี้ กลาง นาง ก้อย เข้าหากันบีบเข้าหากัน นะคะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ชี้กลางนางก้อย บีบเข้าหากัน แล้วเก็บนิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ และให้นักเรียนนะคะ ดึงสี่นิ้วก็คือนิ้วชี้กลางนางก้อยเนี่ยเข้าหาลำตัวแบบนี้ โดยการใช้ข้อมือในการดึงเข้าหาลำตัวแบบนี้ อ่า นักเรียน ตอนนี้นะคะให้นักเรียนลองทำดูค่ะ อ่ะ นักเรียนลองทำใหม่นะคะ ให้นักเรียนแบมือออกแบบนี้ เก็บนิ้วชี้กลางนางก้อยเข้าหากัน บีบเข้าหากันแบบนี้นะคะ บีบได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องอ่ะให้อ่อนมากเดี๋ยวจะเจ็บมือกันนะคะ เพราะเรายังไม่ได้วอร์มเลย ต่อมาให้นักเรียนเก็บนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือ ทำแบบนี้ แล้วดึงข้อมือนะคะ เข้าหาลำตัวแบบนี้ นี่เรียกว่าท่าตั้งวง สำหรับตั้งวงของช่วงชั้นที่หนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จักกัน คือ ตั้งวงบน และ ตั้งวงกลาง และตั้งวงล่าง วงบนมีด้วยกันสองระดับค่ะ วงบนมีด้วยกันสองระดับ วงบนตัวพระ ลักษณะของวงบนตัวพระ จะเป็นแบบนี้นะคะ วงบนตัวพระจะสูงระดับแง่ศีรษะ แบบนี้นะคะ ขออนุญาตถอยหลังหน่อยนึงนะคะ วงบนตัวพระจะสูงระดับแง่ศีรษะ แบบนี้นะคะ ลองทำได้เลยนะคะลูก ต่อมา วงบนตัวนางจะสูงระดับปลายคิ้วก็ลดลงมานิดหนึ่ง วงบนตัวพระสูงระดับแง่ศีรษะ วงบนตัวนางสูงระดับปลายคิ้ว วงกลางจะสูงระดับไหล่ หัวไหล่นี้นะคะ และวงล่าง จะสูงระดับหน้าท้องหรือตรงสะดือนั่นเอง นักเรียนลองทำดูนะคะ ไปพร้อมๆครูทำช้าๆ ท่าแรก ท่าที่หนึ่ง วงบน ตัวพระตัวนางนะคะ นักเรียนเป็นเด็กผู้ชายก็ทำตัวพระก็สูงระดับแง่ศีรษะ ตัวนางก็สูงระดับปลายคิ้ว คุณนุ่นขอทำตัวนางนะคะ วงบน ท่าที่หนึ่ง วงบน ท่าที่สอง วงกลาง ท่าที่สาม วงล่าง ทบทวนพร้อมกับนาฏยศัพท์ในการจีบนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ทบทวนอีกครั้งนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ ท่าตั้งวงบน ตั้งวงกลาง และตั้งวงล่าง เป็นยังไงคะ ตอนนี้เราเรียนกันมาแค่สามครั้งนะคะ แต่เราได้ท่านาฏยศัพท์ที่นักเรียนควรรู้เป็นศัพท์พื้นฐานเนี่ยด้วยกันสองท่าแล้วคือการจีบและการตั้งวงนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยลองทบทวนดูนะคะว่าทั้งท่าจีบและท่าตั้งวงมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถเขียนลงในข้อความนะคะ สามารถถามครูได้นะคะ แล้วครูก็จะตอบให้กับนักเรียนได้รับรู้กันนะคะ เขาเรียกว่าไขข้อกระจ่างที่นักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะท้ายชั่วโมงละนะคะ ท้ายคลิปของครูในวันนี้นะคะ ครูก็จะขอตั้งคำถามนะคะ ด้วยกันหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดและปากกาดินสออะไรนี้มาจดไว้เลยนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนออนไลน์กันนะคะ ครูก็จะมาเฉลยก่อนต้นชั่วโมง คำถามของครูนุ่น ในวันนี้ก็คือ ท่าตั้งวงที่ครูนุ่นสอนไป จะมีด้วยกัน สามท่านะคะ แต่ครูจะถามตั้งวงบน ตั้งวงบนตัวพระ จะสูงระดับไหน ตั้งวงบนตัวนางจะสูงระดับไหน คำถามก็คือ ที่ครูสอนไปมีท่าตั้งวงบน ตั้งวงกลางและตั้งวงล่าง แต่ครูถามว่าถ้าตั้งวง ตั้งวงบนตัวพระ มือจะสูงระดับไหน ถ้าตั้งวงบนตัวนาง มือจะสูงระดับไหน อ่า นี่คือคำถามนะคะ แล้วต้นชั่วโมงหน้านักเรียนก็มาตอบครูกันว่า นักเรียนจะสามารถตอบคำถามที่ครูได้ถามไปได้หรือเปล่านะคะ ครูขออ่ะบอกนิดนึงนะคะ ในวิชาของครูเนี่ย ซึ่งมันเป็นวิชาปฏิบัติ ครูก็จะไม่เน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ หนังสือหรือสมุดในตอนเรียนออนไลน์ เพราะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ยืดแข้งยืดขากันนะคะ แล้วก็ได้รู้จักท่าโดยการให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตามตามกับที่ครูเนี่ยได้สอนไป เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนในระหว่างที่ดูครูสอนนักเรียนสามารถทำท่าทางได้เลยนะคะ เหมือนกับเป็นการรีแลกซ์ไปด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ มีการเรียนในท่านาฏยศัพท์แค่นี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำการบ้านแล้วก็ชั่วโมงต่อไปก็มาส่งครูนุ่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยู่บ้านนะคะ นอกจากทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วนะคะ น้ำมีส่วนสำคัญมากเลย ครูไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์น้ำนะคะ น้ำอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นน้ำเปล่า อย่าทานน้ำอัดลมเยอะ อย่าทานน้ำที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ และเวลาไปไหนนักเรียนจะต้อง สวมแมสด้วยนะคะ สวมแมสเหมือนคุณนุ่นเลยนะคะ ออกไปไหนต้องสวมแมสด้วย นักเรียนก็ต้อง ล้างมือบ่อยๆ แบบนี้ นะคะ ตอนนี้นะคะ วิชานาฏศิลป์ของครูก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะมีความสุขต่อการเรียนออนไลน์นะคะ และชั่วโมงต่อไปเรามาเจอกันพร้อมกับตอบคำถามของครูค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย